ไม่ไม่ค่อยได้ยินเลยครับอยากได้ไหมครับ ดิจิทัลวอลเล็ตอยากได้ไหมครับ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราทำอยู่นะครับเป็นเรื่องพื้นฐานที่รัฐบาลได้ตระหนักดีว่าเรื่องค่าใช้จ่าย ซึ่งเป็นภาระสำคัญของพี่น้องลดค่าไฟนี่พี่น้องก็ได้ภาคอุตสาหกรรมก็ได้ นะครับต้นทุนก็ต่ำลงนะครับเรื่องเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยอยากจะขออธิบายให้ฟังนิดหนึ่งนะครับว่า ถ้าเราคิดดูสมมติว่าที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนี่ย ทุกท่านในที่นี้ที่อายุหกสิบหกปีเนี่ยหรือมากกว่าเนี่ย จะได้จะได้เงินคนละหมื่นบาท ถ้าเราคิดดูสิครับบ้านนึงมีคนสามคนห้าคนเจ็ดคนเนี่ยท่านได้สามหมื่นห้าหมื่นเจ็ดหมื่นนะ ถ้าสามารถเราไปตั้งตัวได้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนชีวิตได้ไปทำธุรกิจใหม่ๆได้นะ ท่านลองคิดดูนะครับว่ามีคุณประโยชน์มากน้อยขนาดไหนอย่างไร แล้วก็เงินที่ได้ไปนี่นะไปใช้ที่กรุงเทพก็ไม่ได้นะต้องใช้ในเขตที่ท่านอยู่นะ มันจะพัฒนาชุมชนที่ท่านอยู่ด้วยนะไม่ใช่พัฒนาแต่แค่เมืองใหญ่อย่างเดียว นะครับตรงนี้เนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่ มีหลายท่านไม่เห็นด้วยแต่ผมก็ไม่เห็นด้วยกับคนที่ไม่เห็นด้วย นะครับแต่ว่าเราเองเราก็พยายามจะฟังและฟังความคิดเห็นเพราะเราเป็นรัฐบาลของประชาชนนะครับเราเองเราก็เราก็ต้องรับฟังแล้วก็ต้องปรับมาให้ดีว่าเป็นนโยบายที่มันดีแล้วก็โดนใจคนทุกคนถ้าลองคิดดูนะครับว่าถ้าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์จะมีเงินเข้ามาในระบบห้าแสนหกหมื่นล้านเนี่ยศูนย์กี่ตัวเนี่ยผมยังจำไม่ได้เลยนะห้าแสนหกหมื่นล้านเนี่ยถ้าถ้าเกิดเป็นภาคที่ท่านอุตสาหกรรมเนี่ยท่านจะผลิตสินค้ามารองรับไหม ถ้าจะมีการซื้อขายวัสดุที่จะมาทำของที่จะเตรียมขายไหมถ้าจะมีการจ้างคนเพิ่มไหมจะมีการทำงาน overtime เพิ่มมากขึ้นไหมเงินจะอยู่ในกระเป๋าพี่น้องประชาชนได้มากขึ้นขนาดไหนอย่างไร ท่านอย่ายอมนะท่านอย่ายอมให้คนที่ ไม่เห็นด้วยที่ไม่มีเหตุผลเนี่ยมายับยั้งโครงการนี้ไม่ได้นะ นะครับอันนี้อันนี้ถ้าเกิดชอบอยู่ดีอยู่ก็ขอให้พูดบ้างขอให้เปล่งเสียงออกมาบ้าง นะครับ
เห็นไหมท่านผู้ชมไหมมีประโยคไหนที่ คุณเศรษฐาบอกว่ารับฟัง
อืม
มารับฟังไม่มีฮะมีแต่คุณเศรษฐาพูดฝ่ายเดียวนะและบอกว่าตัวเองเนี่ยจะเดินหน้าโครงการนี้
อ่า
ไม่เห็นด้วยกับพวกที่ไม่เห็นด้วยเห็นไหมฮะ
<laughs>
แล้วก็พูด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 อธิบายไปนะคิดดูนะถ้าบ้านหนึ่งมีสามคนห้าคนเจ็ดคนได้แล้วสามหมื่นห้าหมื่นเจ็ดหมื่นไปลงทุนอะไรได้เลยนะเห็นไหมฮะมันเป็นโครงการที่เดียวแล้วก็พูดพูดพูดเสร็จแล้วมาลงท้ายว่าท่านอย่ายอมนะอย่าเงียบ เห็นไหม
อืม
อย่าเงียบคนที่เขาไม่เห็นด้วยแบบไม่มีเหตุผลไปว่าคนที่เขาคัดค้านไม่มีเหตุผล
ครับ
สิ่งที่คุณเศรษฐานั่งพูดอยู่ตรงนี้ นั่งพูดให้กับคนที่เขาอยากจะได้เงิน ซึ่งคุณเศรษฐาไม่ต้องพูดแล้ว
อืม
ใช่ไหมฮะ
อืม
คุณเศรษฐาไม่ต้องพูดสิ่งที่คุณเศรษฐากำลัง พูดกับนักข่าววันเนี้ยที่บอกว่าผมอยากจะฟังจะให้ผมปรับแก้ตรงไหนรัศมีการใช้สี่กิโลเมตรผมก็จะปรับแก้ควรจะไปนั่งฟังกับอีกซีกหนึ่ง
อืมอืม
ใช่ไหมคุณเศรษฐาเนี่ยควรจะยกก้นตัวเองเนี่ยไปพูดต่อหน้าแบบเนี้ยให้กับบรรดาทั้งเก้าสิบเก้าอาจารย์แล้วก็ผู้ว่าแบงค์ชาติ
อืม
อดีตผู้ว่าแบงค์ชาติฟังว่าผมจะทำแบบนี้นะเออพวกท่านคัดค้านใช่ไหมแต่ฟังผมก่อนผมเนี่ยท่านคิดดูนะบ้านหนึ่งมีสามคนห้าคนเจ็ดคนได้แล้วสามหมื่นห้าหมื่นเจ็ดหมื่นนะเศรษฐกิจมันก็จะก็อธิบายให้คนที่เขาไม่เห็นด้วย
อืม
นึกไหม
อืมอืม
ให้เขาได้ชี้แจง
ครับ
เออให้เขาได้เห็นให้เห็นข้อดีของการแจกเงินไม่ใช่ไปพูดกับชาวบ้านที่เขาเขาแบมือ
อืม
เออพูดไปเถอะเออพูดไปเถอะนายกพูดไปเมื่อไหร่จะแจก
ซึ่งไงเขาอยากได้อยู่แล้วเออ
เขาอยากได้อยู่แล้ว และพอพูดจบปุ๊บอย่าไปบอกเขาอีกอย่าเงียบอย่าเงียบ เหมือนประมาณน่ะช่วยไปเถียงสู้กับพวกนั้นหน่อยเพราะพวกนั้นไม่มีเหตุผลเห็นไหม
อืม
แล้วตรงไหนที่ท่านนายกพูดวันนี้บอกว่าอันนี้ผมไม่ได้ปลุกระดมผมไม่ได้แบ่งแยกประชาชนผมเพียงแต่อธิบายผมฟัง ไม่ใช่ท่านไม่ได้ฟังท่านพูด
ใช่ ใช่
ท่านพูดให้ชาวบ้านฟังท่านพูดให้ชาวบ้านที่ต้องการเงินหนึ่งหมื่นฟัง และท่านไม่มีสิทธิ์จะไปว่าคนที่เขาคัดค้านเนี่ยว่าไม่มีเหตุผล เพราะแต่ละคนเนี่ยโอ้โหเป็นครูบาอาจารย์
อืมอืม
ใช่ไหมเป็นคณบดีเป็นผู้ว่าแบงค์ชาตินะฮะเป็นอดีตผู้ว่าแบงค์ชาติเขามีเหตุผลอยู่แล้วท่านเนี่ยสามารถไปตอบเขาแต่ละข้อเนี่ยได้หรือเปล่า
อืม
ไม่ใช่มัวแต่มาพูดอยู่ตรงนี้
ใช่ใช่ ความจริงจะเอาให้สวยเนี่ยนะเออคุณเศรษฐาแล้วก็ทีมของคุณเศรษฐาทีมนโยบายหรือคณะอนุกรรมการก็แล้วแต่นะคุณจุลพันธ์คุณภูมิธรรมหมอมิ่งเลยเนี่ยลองเปิดใจไปคุยกับบรรดานักวิชาการ
โอ้โห ใช่ ถูกต้อง
ไม่ต้องให้เข้ามาทั้งเก้าสิบกว่าคนก็ได้นะให้เขาส่งตัวแทนมาแล้วนั่งคุยกัน
ใช่ เออไปคุยกันดีๆ
นั่ง discuss แสดงความเห็นกันข้อดีข้อเสีย
ใช่
ไอ้นี้ก็จะเป็นประโยชน์
ถูกต้อง นั่นเป็นบรรดาโอ้โหผู้รู้นะ
ใช่
กูรูการเงินการคลังทั้งหลายนะ วันนี้คุณสมชายศรีสุทธิยากรนะฮะอดีตกกตพูดถึงวันก่อนที่หมอมิ้งเลขาของนายก หมอมิ้งเนี่ยบอกว่า เงินที่จะเอามา มาจากสามแหล่ง มาจาก งบประมาณแผ่นดิน เงินยืมรัฐวิสาหกิจและเงินกู้ นะฮะ คุณสมชายบอกว่า คุณหมอบอกว่างบแผ่นดินสามารถไปเอามาจากการจัดซื้อเครื่องมือเครื่องจักรในรายการที่ไม่จำเป็นโดยยังไม่ซื้อแต่ตั้งงบซ่อมบำรุงแทนและจากโครงการขนาดใหญ่ที่อาจทบทวนไม่ทำแต่ค่อยเลื่อนไปทำในปีถัดไปคุณหมอน่าจะไม่ได้อ่านพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐปีพ.ศ. สองพ พันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา ยี่สิบ ที่กำหนดเงื่อนไขประการหนึ่งว่างบประมาณแผ่นดินที่เป็นงบลงทุนต้องมีไม่น้อยกว่าร้อยละยี่สิบของงบประมาณรายจ่ายประจำปี แปลว่าท่านไม่ซื้อรถถัง ไม่ซื้อเครื่องบิน ไม่ซื้อเรือดำน้ำได้ แต่ท่านต้องเอาเงินที่ตัดออกมาเนี่ยใช้ในงบลงทุนอื่นๆ เช่นเอาไปซื้อเครื่องจักรทางการเกษตร ไปสร้างถนน ไปสร้างโรงเรียน ไปสร้างฝายกั้นน้ำ เอามาแจกเป็นเงินดิจิทัลไม่ได้ครับ เพราะไม่ใช่รายการงบลงทุน นี่ตรงนี้ฮะ ตรงนี้คุณหมอพรหมินทร์ เลิศสุริย์เดชรู้เรื่องหรือเปล่า
อืม
รู้ไหมว่ามันมีพรบตรงนี้ พรบวินัยการเงินการคลัง ปีพศหกหนึ่ง และก็มาตรา ยี่สิบ เอ่อ เพราะหมอมิ้งบอกเองว่าจะเอามาจากงบแผ่นดินนะครับ ปีนี้กระทรวงต่างๆก็จะถูกเจียดนะใครจะไปสร้างอะไรไปลงทุนอะไรที่ไม่จำเป็นนะฮะ ไม่ให้ซื้อ หรือไม่งั้นก็ยังไม่ให้ซื้อเพียงแต่ตั้งงบให้งบไปซ่อม ไม่ต้องไปซื้อของใหม่ แต่เอางบไปซ่อมก่อน และเอาเงินที่ตั้งใจจะไปซื้อของใหม่เนี่ยเจียดมา เจียดมาจากกระทรวงนั้น เจียดมาจากกระทรวงนี้ เจียดมาหลายๆกระทรวงก็จะได้เงินพอสมควรเพื่อที่จะมาแจกเป็น หนึ่งหมื่น
ครับ
คุณสมใจบอกไม่ได้ คุณทำแบบนี้ไม่ได้ คุณช่วยไปดูในรายละเอียดมาตรานี้นะของพรบนี้ด้วยนะ นี่นะฮะ เออ แล้วก็วันนี้พลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์อดีตหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการพิเศษนะครับ ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก เพื่อไทยสู้ตายเรื่องเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท จะตายสมใจไหมนะ เมื่อวันนี้ของเดือนที่แล้ว ผมเขียนทักท้วงเรื่องแจกเงินของคุณเศรษฐา ทว่าน่าจะผิดพลาด เหมือนกับนโยบายจำนำข้าวของคุณยิ่งลักษณ์ ซึ่งตอนนี้หลายคนก็ออกมาคัดค้านมากขึ้น ล้วนแต่เป็นมือเศรษฐกิจระดับสากลเป็นส่วนใหญ่ แต่ทางพรรคเพื่อไทยก็ยังแน่วแน่แต่ไม่ยอมแก้ไข ลองมาดูว่าเวลาหนึ่งเดือนกว่ารัฐบาลทำอะไรไปบ้าง ที่ทำให้เราไม่ค่อยแน่ใจว่ารัฐบาลจะทำในสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ ในเวลาข้างหน้านี้ เช่นที่ผ่านมาหนึ่งเดือนกว่านะครับ คุณนันทเดชบอกว่า หนึ่ง เสนอคุณพิชิตทนายความคุณทักษิณขึ้นมาเป็นรัฐมนตรี เรื่องนี้ไม่น่าจะเสนอเลย สอง ประชุมครม.นัดแรก เสนอแบ่งจ่ายเงินเดือนข้าราชการออกเป็นสองงวด เรื่องนี้ช็อกทั้งวงการข้าราชการ คิดออกมาได้อย่างไร สาม เมื่อเกิดเหตุการณ์รุนแรงระหว่างอิสราเอลกับฮามาส คุณเศรษฐาออกมาแสดงจุดยืนสนับสนุนอิสราเอลทันที คราวนี้ผมช็อกเองเลย นึกสงสารคนไทยที่โดนจับไปเป็นตัวประกันพา